สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มน้ำซิ่งนะ จะชูกลับบ้านใช่ไหม
กลับบ้าน
ไปด้วย <laughs> เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวตาม อย่าเหยียบแรงนะสักร้อยแปดพอแล้ว <laughs> กลับมาอีกทีตอนทำงานใช่ไหม
อืม แกจะพาไปเลี้ยงวะ
ฮะ
แกจะพา
เออนั่นแหละ จะเดินทางพี่น้องเออ จะไปนั่งถอนบ้านจันชู <laughs> ยีนั่งถอน ไม่กล้าไปไม่กล้าถอนแล้วอ่ะแต่ตำรวจตะเมียงอ่ะตั้งด่านอ่ะทุกวันเลย ขากลับ
โกรธเหรอ
ฮะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าแกจะนี่ไหมคุณครูมายัง
มาแล้ว
วะ พี่เราอ่ะกินได้ยังกินได้แล้ว
อีกสองวันสัก
อี
กินได้เลย
กินได้แล้วกินเปล่าเลยเครื่องตาลฉีดรุ่ยเปล่าเลย
อยู่ที่เราแต่
อืมถ้าเราไม่เป็นไข้ตั้งแต่วันฉีดพี่เป็นไข้ไหมล่ะเมื่อคืนอ่ะ เออถ้ามันเป็นไข้ไงมันก็ไม่เป็นไร จะเดินทางไปบ้านเสียชู ที่บ้านบ้านจันชูครับไม่รู้ว่าจะไปเลยจะอะไร อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนเออ
ลังเล อันนี้ เอ็กซ์
ทีมงาน
แอล สอง เอ้าอันนี้ก็ เอ็กซ์ แอล สอง ชุดสอง
มาเป็นทีมงานครับมา โทรศัพท์ถูกแม่งสลับกล้องเหมือนจันชูไม่ได้ <laughs> ทีมงานมาเป็นทีมงานมาเป็นทีมงาน
เอ้ยทำไม ไอในแอปเซนมันเปลี่ยนแปลงก็
จะได้
เหรียญพี่ไม่ขึ้นสักเหรียญเลยเหรียญ เฮ้ยทำไม
ไม่กลางทีมงาน
ไปไหน
เดี๋ยวรู้สักแกถ้าสักแกไม่ได้ไปกินเลี้ยงก็ไปบ้านพี่เลย
สู้อยู่นะ
อ๋อ ว่าผมก็อยากไปเล่นไปอะไรสักครั้งอะเนาะชีวิตเนี่ย เอ๊ะ จะกลับบ้านแล้ว <laughs> นะกลับบ้านไปไหน <laughs> ไปบ้านแล้ว
อีปั๊ม power horn ปั๊ม power horn หน่อยดังงั้น
ใช่ไหม
ไม่ ท่อขาด
ปกติมันหอนมัน
เครื่องน่าจะ แตกครับ เฮ้ย ท่อขาดเครื่องน่าจะแตก ถ้าท่อขาดเครื่องแตกเคยขับได้บ่
อือ อือ
ชอบขายคือเตะ
อืม
พูดแล้ว <laughs> ราบอลนะพูด
<laughs>
เสียงลูกปืน
ไฟตันน้ำมันช็อตเหรอ
เทอร์โบแกนหลวม
ไอ้นนท์ไปซื้อน้ำมันเบนซินให้เท่าแก่ทำไม
ท่อ ยัง
นี่ครับจันชูก็ ก็จะเดินทางกลับบ้านเราก็น่าจะ ขี่รถเก๋งตามไปนะครับ เราจะไปเปิด เสียบอยก็ตื่นแล้วครับเอารถเก๋งผมไปซื้อน้ำมันกับบ่าวนนท์นะ เออใส่คอปุ๊บดูเต็มเดียว
ดูเข้ม
ดูเต็มคืออะไร
ที่ว่าเรานั่งซึมเมื่อตอนเย็นเองสอง
<laughs> รถเอ้ยทำไมใส่งั้นน่ะ รถนี่แรงเหรอวะ รถแรงแท้
ไปดิเสียบอยนะ
แน่ไปจอดที่เดิม
เหรอ
เอาเด็กคำอยู่ไปจอเปิดโปะ เจ้ากระโดดโผล่เลย
เขาให้กลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้ กลับไปกักตัวนะ
กลับบ้านได้ไหม ไม่ถ้าจะกลับ
ผมคงคิดถึงจารชูแย่เลยครับ เฮ้ย หนักใจจังเลยหืม
ทำไมว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำงานเหรอนะ
พี่เราไปไหน อ๋อจะขับคุณปู่กลับบ้านใช่ไหม
พี่นะ
กำไอเราก็เดินนึกว่าจะไปไหนเดินมาเยี่ยวเฉยเลย เอาคำเดินตามอ่ะ
กลับเขาว่าอะไร
ไม่พี่
ก็นั่นแหละถ้ากลับไปเขากักตัวไหมพี่น่ะ
โคแต่ผู้ใหญ่บ้านอื่นนะมี
ไม่ได้กักแล้ว
เอ้ย
ว่าจะไปไม่ได้ ทำอะไร ไม่ไปหรอก
เนี่ยดีใจจังเลย เหมือนผมรุ้นรอฟังคำตอบยังไงไม่รู้
เดี๋ยวลงป่าเลย
ชาวบ้านเรียกเผือกนะ
ไปลงป่า
อะไรนนท์ เนาะ
ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง
ไปลงป่า
ก็
เอามามั่วเดี๋ยวก็ตายเลย
คลิปนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับก็กำลังเศร้าอยู่เอ๊ะ
ตอนชูจะกลับบ้านเศร้า
เออ ฮะ อะไรพี่เรา อ๋อ
ว่าจะไปสายสาย
ไอ้ที่เศร้าเหรอเพราะอะไรแล้วชูจะกลับบ้านเหงา
เหงาอะไรพวกพี่กลับผมก็เหงาแหละเนาะจริงคนเราอ่ะมันเคยเห็นกันทุกวันอ่ะไม่น่ากลับล็อกบ้านอ่ะ
ที่ทำให้ค่อย
หยอกหยอกพูดเล่น
แต้มเอาตัวหนึ่ง โอ้ยแต้มเอาไปแล้ว
ไม่ ไม่ได้ขอหยิบเอาเลยเนาะ มึนจัดเนาะยังยับอ่ะ
มือไว
นี่ครับก็อ้าววัยรุ่นทำไมทิ้งรถไว้เนี่ย
หมาตาเอาไปปล่อยแล้ว
ฮะ ทำไมวัยรุ่นทิ้งรถไว้นี่รถสตาร์ทไม่ติดนี่
โมโห เบื่อรถ
อ๋อ ไอ้ท่อนี้ท่ออะไรนะท่อแต่ก่อนเนี่ยท่อบูมนะ มือแม่กระบะเบิ้ลแตร่ตัว ทำไมต้องมาเหยียบตรง ไอ้ปล่อยไหลมาจนถึงนั่นแล้วเพิ่งมาเหยียบตรงนี้
ไม่กล้ามา
แต่ที่ไปเหยียบตรงนู้นก็ได้นะ
ฮะ
ไป
จะปล่อยให้มันไหลไปถึงนู่นแล้วใครเหยียบก็ได้
อืม
เหยียบไปตรงคนนั่งเอง
ถ้าเราไป
ต้องใช้ข้าวมันไส้อะไรจานบอย เสียบอย เฮ้ยบอย ข้าวมันไส้อะไรพี่หรือเปล่ามาเหยียบใส่โอ้โห
ปล่อยไหลตั้งแต่สามแยกมาจนถึงนี่แล้ว ไม่เหยียบตรงหน้ารถน้องมันนะ
ใช่มันใส่เกียร์ไม่เข้าเมื่อกี้เห็นมัน
ว้า
เกียร์อะไรกัน ใส่เกียร์ผิดมั้ง
เมียกูทำไม
เรียกเมียกูทำไม เหยียบใส่เลย
อืม
เหยียบใส่เสียบอยไปแย่งเมียเขาไง
กาว
อ๋อ
ไม่อยู่นะไง
สรุปเท่าแกได้ไปกินเลี้ยงไหมนี่
ไม่รู้
ต้องถามอ่ะถามให้พี่ชูหน่อยดิ พี่ชูได้กลับอ่ะ
ไปแกบอกผมตอนเช้าว่าไป
พี่ชูจะได้กลับบ้านไม่ใช่อะไรหรอก ไปนี่คืออะไรไปกินเลี้ยงนะ
ไปกินอะไรเราไปกินข้าวมั้ง
นี่ไงจะบอกจะอาบน้ำด้วยเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว
แกบอกอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
เออเดี๋ยวแกจะพาไปกินข้าวข้างนอก
อย่างไรก็ยื้อเวลาให้จันชูยังไม่กลับตอนนี้ครับโอ้ย
ตามจริงผมมีนัดไปกินข้าวเช้า
พาไปเลี้ยงอะไร
ฮะ
มีนัดตอนเช้า
กูรำคาญว่ะ อี โพอย่างเท่เลยอืมนั่งกันคนเดียวเหงาจังอืมกำ
ให้โต๊ะเด็กข้างๆถ่ายให้
ฮะ
ให้โต๊ะเด็กข้างๆถ่ายให้
อืมอ๋ออื่นอื่นใน story ต้องแบมือขอตังค่าถ่ายด้วยใช่ไหม ก็ เวลาจันชูก็น่าจะไม่ได้กลับตอนนี้ครับน่าจะกลับบ่ายๆหรืออะไรนี่นะครับเพราะว่า ถ้าแกจะพาไปกินเลี้ยงนะครับ
อาบน้ำ
มีสูตรเฮ้ย เราต้องยืม
อู้เขามีเสื้อทีมกันเนาะ
ไม่ เราต้องยืมให้จันชูกับบ้านเองเองเทเหล้าใส่โค้กนะ
อืมเดี๋ยวผมจะเทให้หมดแก้วเลยให้แกเมาแล้วแกจะได้ไม่กล้ากลับบ้าน
นะเทเทเหล้าใส่โค้กอะมอมแกเนอะไม่ใช่มอมตัวเองนะ
แกจะได้ไม่ผมเลิกกินแล้ว
อ๋อ
แกจะได้ไม่กล้ากลับบ้านไงเนาะพอแก
มอม
เออ
กินเหล้าแล้วแกไม่กล้าขับรถ
เขามาตัวเอง
ให้เราเข้าแล้วนะ
<laughs> ไปเกียร์หนึ่งตลอดทางเนาะ
ก็สรุปคือ ถ้าแกน่าจะพาไปกินข้าวข้างนอกก่อนนะครับ
ทำงาน
เพราะเทปูนเสร็จแล้วครับพาไปเลี้ยง แล้วก็จะได้แยกย้ายนะต่างคนก็ต้องต่างมีภาระเนาะจันชูก็ต้องไปดูน้ำที่ทุ่งนาอยู่บ้านนะครับ
แยกย้ายกันไปเติมตัวครับ
เราก็ เข้าใจฮะ
วัยรุ่น
ไอ้นี่มันไม่อยากกลับสุรินทร์แล้วนี่ <laughs> เออ
ไม่ใช่ น้ำพังทำนาพังอะไร น้ำมาอย่าง
เออเมื่อคืนฝันว่าทุ่งนาจันชูอ่ะ
มาตอนที่เราผมมา
เออท่วมมาเลย
ตอนผมมา ไอ้ใช่ไหมตรงที่เราวิ่งอ่ะ
แล้วไม่มีคนไปนาได้ด้วยทางแม่งมีแต่น้ำ
ใช่ไหม
<laughs> มีแต่ทางกิเลนเฮ้ย
เห็นไหม ไอ้ไอ้ที่เราวิ่งอ่ะอาจารย์ชู
ยังวะ
ไอ้ตรงที่เราวิ่งเห็นไหมไอ้ตรงน้ำตรงนั้นอ่ะตรงสะพานนั่นอ่ะไหลแบบจนเสมอสะพานแล้วตอนผมมาเมื่อวานอ่ะ
นั่นเห็นไหม น้ำ
ตรงไหน
โอเคพี่น้องก็สำหรับคลิป
ฮะ
ตรงไหน
นี้จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็สรุปแล้วคือไปกินเลี้ยงกันนะครับ
ไม่เลยตรงที่เราวิ่งไปใช่ไหมมันจะมี มีคลองอ่ะ
ยังไม่ได้กลับครับ
น้ำมันเต็มคลองแล้วมันไหลเสมอนี่แล้ว
บ๊ายบายขอบคุณ